มีขาพาเพลิน พี่นาคะที่นี่ที่ไหนคะ
ลูกเลือดออกที่ขา เอ่อ ไร่สตรอเบอรี่
ไร่สตรอเบอรี่ชื่อไร่อะไรคะ
ทามทอง
ไร่
นี่ผลไม้เยอะมากเลยค่ะ โดยเฉพาะสตรอเบอรี่เยอะมากเลยค่ะ
โอเค Welcome to อะไรคะ ไร่ทานทอง พี่นาพาเดินชมไร่เลย ไป พี่นาน้องไอเดียพาเดินชมไร่เลย นี่นะคะ เนื้อที่ไร่ก็ไม่เยอะค่ะ
จะถือสตรอเบอรี่ไว้
ไหนนี่ต้นอันไหนคือต้นสตรอเบอรี่คะ ระหว่างขวากับซ้าย
นี่
โอ้ย
เฮ้ยเนี่ย
เนี่ยขวา พี่ซ้าย อ่ะ ดูสิ
ไม่เจอเลย
นี่ไงอยู่
วันนี้เราจะมาสาธิตเก็บเอ่อลูกสตรอเบอรี่
วิธีการเก็บแล้วเราก็กิน
แล้วก็กินจากต้นไม้ จากนี่สดๆเลยเอาตรงนี้เลยตรงนี้เลย
ตรงนี้เลย อ่ะ อ่ะเด็ดเด็ดมา
เดี๋ยวหาก่อน
นี่ไง มาฟ้าได้แล้วหนึ่งลูก
เออ มาได้แล้ว
อ่า
ไหนพี่ได้เปล่า
นี่ได้หนึ่งลูกเนี่ยหนึ่งล
ได้แล้ว
เยี่ยหนึ่งูลูก
กเอาเดี๋ยวเราจะมากินให้ดูกัน
เอา เรามากินกันเลย
กินแบบสดๆแล้ว
เอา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 เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวตัวอ่ะอาปากหนึ่งสอง
พร้อมกันพี่นาเข้าไปที่ป๊าป๊าพี่นาเข้าไปที่ป๊าป๊า
เดี๋ยวเรามาดูกันว่า
ทำไมเราไม่ทำไมเราไม่หันทางฝั่งนี้ล่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความอร่อยมันจะหวานกรอบขนาดไหน
เดินเข้าไปแล้ว
แย่
หนึ่งสองสามเนี่ย อืม
ดูหน้าพี่นา
ยำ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 อร่อยฮะ อืม
เปรี้ยว
เปรี้ยวอะไรหวานอยู่
เปรี้ยว
อร่อยอยู่ อืม อื
อืม
ม
ดูเหมือนจะอร่อยนะคะ
สตรอเบอรี่นะครับ
อ่ะ
ครั้งแรกของสองสาว ที่กินสตรอเบอรี่แบบ สดๆ เพราะว่าสองสาวยังไม่เคยกินนะ นี่เป็นครั้งแรกของพวกนาง อืม เฮ้ย ถึงแล้ว
อ่ะแล้วค่ะ เราเสร็จจากตรงนี้เราไปที่อื่นกันต่อ เดี๋ยวพาไปชม
ไปเราจะไปแม่กำปอง
กันนะคะว่าเราจะไปไหนกันอีก โอเค บ๊ายบายกันเด็กๆ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เด็กๆคะ เราอยู่ที่ไหนคะวันนี้ แม่อะไรนะ
แม่กำปัง
แม่กำปองไม่ใช่แม่กำปัง อันนี้นะคะเป็นร้านกาแฟนะคะ ชื่อร้านอะไรนะคะ
ชื่อดูถ่ายวิวอยู่ค่ะ
อ๋อ ดูถ่ายวิวอยู่เหรอ ชื่อร้านอิงดาวแม่กำปองนะคะ จะมีวิวจาก เฉลียงนั่งทานนะคะ
ได้แล้ว
ก็จะมองเห็นวิวประมาณนี้เล
มาดูสิ
ย
มาดูสิคะดูลองถ่ายลองถ่ายแล้ว
คือถ้าวันไหนที่หมอกจัดๆนะคะ ก็จะสวยงามมาก วันนี้เราจะเห็นหลังคาบ้านของ
ลมเย็นมากเลยดูสิค่ะ
คนในพื้นที่เต็มไปหมดเลย
ลมเย็นมากเลย
แต่คืนนี้จริงๆเราไม่ได้พักที่นี่ใช่ไหมคะ เราพักที่ในเมืองเนาะ วันนี้เราแค่มาดูเฉยๆ ไว้โอกาสหน้าเราจะมาพักค่ะค่ะ
มามีคะ ลูกถ่ายวิว
ลูกไทยไหนดูเวย ของลูก ว้าว ฝีมือดีนะเนี่ย
ของใครบ้างเนี่ย
ช่วง เรามาที่นี่ใครจะเป็นคนถ่ายภาพส่วนใหญ่คะพี่แอนนา
ป๊าป๊า
แล้วก็
หมามีน้อง
น้องค่ะ เดี๋ยวนี้น้องถ่ายเก่งใช่ไหมคะ
อ่าลูกไข่เก่งกว่า
ถ่าย <laughs> เดี๋ยวมีให้ดูรูปนะคะ ของเด็กๆที่ได้ถ่ายมา เดี๋ยวจะรวบรวมให้ดูอีกทีนึงค่ะ
ลูกไข่
อ่า เดี๋ยวเราจะพากันไปที่อื่นอีกนะ
เออขอหน่อย
ไว้ชมกันว่าเราจะไปไหนกันอีก โอเค พี่แอนนาไปดูกันเลย ที่นี่ถนนคนเดินท่าแพค่ะ ของเยอะเช่นเคยนะคะ มาที่นี่เมื่อไหร่ มีขากระเป๋าเบาทุกทีค่ะ อ่ะไหนทำให้ดูหน่อยสิคะ เขาเล่นยังไง
เดี๋ยวก็เดินตาม
<laughs> เฮ้ยเนี่ยไม่ลากมันไปแบบนั้น
อ๋อ มันมีอันนั้นอยู่ข้างล่างนี่เอง
ใช่ เช้านี้ที่ม่อนแจ่มหมอกหนามากค่ะ อากาศกำลังเย็นสบายๆนะคะ เรามาถึงที่นี่กันแต่เช้ามืด มีขาก็เลยค่อนข้างพรุงพรังค่ะ เสียดายจังไม่ได้ถ่ายวิดีโอมาให้ แต่ไม่ลืมที่จะเก็บภาพน่ารักๆของเด็กๆ กับบรรยากาศสดชื่นสดชื่นมาฝากกันนะคะ ลองไปดูกันค่ะ ทริปหน้าเราจะไปไหนกัน ติดตามเราได้ในมิขาพาเพลินค่ะ